สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อย สวัสดี เอฟ ซี อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี พลังเงียบทุกคน อ่ะก็ฮอดมื้อดีแล้วเนาะได้ถือว่าเป็นวันบวงสรวงสำหรับหนังอ่ะหอบฝันของเรื่องราวของอีหลาอุ๋งอิ๋งกับมื้อนี้ก็เป็นมื้อบวงสรวงแล้วเนาะเป็นวัดบรรยากาศบวงสรวง เดี๋ยวเราไปเบิ่งบรรยากาศบวงสรวงอ่าจักนิดนึงพี่น้องไปดูแบบแป๊บหนึ่งชั่วครั้งชั่วคราวเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงอ่าหนังเรื่องนี้กันว่าเป็นไปมาจั่งใดหรือว่าสิไปแนวใดกันค่ะ
มีมีมีหยังมีเลขบ่มีบ่ลูก <laughs> แม่น้อยตัวใดเด้อเห็นบ่
ยังบ่เห็น
<laughs> อุ๋งอิ๋งกำลังส่อง
สี่เก้าสองค่ะ
อยู่หัวหมูมีบ่
หลานขอกราบลาเอาของว่างไปอยู่ไปกิน ลูกหลานขอด้วยเถิด
ขอด้วยเถิด
สาธุ
อ่าแล้วเราก็ได้เห็นบอสโจที่เพิ่นเปิดรับสมัครคนที่สิมาแสดงเป็นอุ๋งอิ๋งในช่วงช่วงเวลาเก้าขวบสิบขวบเพิ่นก็ได้มาแล้วเมื่อวานนี้อีหล่าก็มาแล้วชื่อว่าน้องยูมิมาจากอ่าจังหวัดอุดรธานีซึ่งผ่านการเลือกคัดเลือกมาคือหนึ่งหน้าตาให้อยู่แบบใกล้เคียงกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งแล้วก็ร้องเพลงได้ก็สรุปสมัครมาก็เยอะมากตามที่บอสโจบอกประมาณเกือบสองร้อยกว่าคนแต่ว่าเพิ่นเลือกเอาน้องคนนี้ขึ้นมาคือน้องยูมิเนาะมาจากจังหวัดอุดรธานี เดี๋ยวเราจะไปฟังเสียงน้องยูมิอ่าจักนิดนึงพี่น้องนิดนึงว่าเออเสียงหรือว่าหน้าตาน้องอะประมาณใดช่วงที่บอสเพิ่นเว้าเพิ่นสัมภาษณ์เนาะไปดูกันเลย
ค่ะ หอบเอาความฝัน มาจอบอยู่หลังหัน
บู
เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมาส่ง
บูย
ให้ได้พบพ่อกับพ่อผู้หัวหน้าวงแห่งดีใจพองยืนงงพอหัวหน้าวง รับเข้าวงหมอลำ
อืมนั่นก็ซ้ำสิบขวบเพิ่นแล้วเนาะพี่น้องครับ
วันนี้น้องก็มาอ่าบอสโจก็ให้มาบวงสรวงนำนะสำหรับน้องยูมิก็ได้ถ่ายรูปดูถ่ายรูปกับพี่อุ๋งอิ๋งนะหน้าคล้ายกันเลยคล้ายกันแบบกับช่วงที่น้องอุ๋งอิ๋งน้อยๆหน้าตาแบบยิ่งช่วงที่อุ๋งอิ๋งขนาดนี้ก็น้องตอนนี้หน้าแบบละม้ายคล้ายคลึงกันมากเลยสำหรับน้องยูมิเนาะแล้วเราก็ไปเจอเพจของน้องลำเพลินลำเพลินแฟนเพจพี่น้อง อีหล่าโพสต์ไว้จั่งใด อ่า อีหล่าโพสต์บอกว่าอยากแสดง ขอป๊าป๊าบอกว่าให้หนูแสดงด้วยได้ไหมเพิ่นว่าไอเอาแสดงตอนที่หนูไอพี่อุ๋งอิ๋งอายุเจ็ดขวบก็ได้ส่วนเก้าขวบหรือสิบขวบค่อยเอาพี่ยูมิเพิ่นก็อยากเล่นหนังนำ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 เรื่องนี้เนาะอยากเล่นแสดงในหนังเรื่องนี้เห็นเพิ่นโพสต์ในเพจเพิ่นก็ก็เลยแบบว่าจั่งใดล่ะอีแบบเห็นหน้าถ่ายรูปกับอ่าน้องยูมิกับน้องอุ๋งอิ๋งสองคนนี่หน้าตาแบบคล้ายๆกันเลยระหว่างน้องยูมิกับน้องลำเพลินตอนเนี้ยหน้าน่าจะคล้ายกันมากแบบน่าจะเป็นทรงเรียวๆอะพี่น้องทรงแบบเรียวๆน่าจะคล้ายกันมาก อีหล่าลำเพลินก็อยากเล่นหนังนำเอื้อยบอกขอพ่อขอพ่อโจว่าป๊าป๊าขอให้หนูเล่นตอนช่วงอายุพี่อุ๋งอิ๋งเจ็ดขวบได้ไหมเพิ่นว่าแล้วก็ให้พี่ยูมิเล่นตอนประมาณเก้าขวบหรือสิบขวบแล้วมื้อบวงสรวงเนาะแล้วก็จะมีแบบช่วงธูปเนาะพี่น้องเลขธูปเลขอ่าผลไม้ที่เพิ่นบวงสรวงว่าได้เลขอิหยังอ่าเพื่อไปเป็นแนวทางสำหรับมื้ออื่นเนาะพี่น้อง <laughs> เพื่อสำหรับมื้ออื่นแนวทางอ่าไปทางเพื่อนบ้านเอาไปเบิ่งนิดนึงเนาะเป็นเพื่อเป็นแนวทางสำหรับคนที่ตั้งตารอคอย
หกสอง
ได
อิงไม่เห็นเลขหกสอง ขนมค่ะ หกสอง เออ โอ้ยหกสองกับสามเจ็ดแปดสามเจ็ด นี่ไงนี่ไงขอหน่วยนี่ได้บ่
ใส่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 
ขอหน่วยนี่
แม่หน่อยเอาแล้ว
เห็นน้ำกันบ่นี่ เห็นจ้ะ
ใช่จ้ะ
ที่
เห็นแล้วจ้ะ
แม่นบ่เออหน่วยนี่บ่ใหายไผดอกหน่วยนี่จะเอาไปไว้ในรถ
อันนี้แม่บ่เห็น ใส่
จนเหี่ยวพุ่นล่ะสามเจ็ดนี่มัน สามเจ็ด เนี่ยหกสองนี่
ก็เสร็จไปด้วยดีสำหรับบวงสรวงแล้วก็จะเริ่มถ่ายทำกันเลยเพราะว่าช่วงนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นมีวันว่างอ่าเพิ่นมีวันว่างคือประมาณสิเก็บให้ได้เบิดให้ได้เกือบเบิดพู้นล่ะเพิ่นว่าตามที่บอสโจพูดไว้เนาะจะใช้ในกลุ่มปิดอย่างเดียวเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เดี๋ยวเราจะมาคอยลุ้นกันว่าหนังเรื่องนี้ชีวิตของอีหลาเนี่ยหนังเรื่องหอบฝันเนี่ยเป็นชีวิตอีหลานะว่าก่อนสิมาเป็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอุ๋งอิ๋งเจออะไรมาบ้างในช่วงวัยเด็กตั้งแต่น้อยๆเลยอ่ามันก็สิแบบถ่ายทอดเรื่องราวของอ่าอุ๋งอิ๋งของอีหลาอุ๋งอิ๋งนั่นแหละเป็นหนังเรื่องของอุ๋งอิ๋งเลยโดยตรงเลย เอฟ ซี ก็จะได้เห็นแล้วว่าก่อนที่จะมาเป็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยอุ๋งอิ๋งผ่านอีหยังมาแน่เจออะไรมาบ้างพี่น้องก็สิได้เบิ่งได้เห็นแล้วว่าชีวิตอีหลาก่อนกว่าสิมาถึงจุดๆเนี่ยอีหลาผ่านอีหยังมาแน่ก็สิมาเป็นเรื่องราวในหนังเรื่องหอบฝันที่พ่อโจได้สร้างให้สำหรับชีวิตของอุ๋งอิ๋งโดยตรงเลยแบบ เฮาก็สิได้รู้แล้วว่าก่อนอีหล่าก่อนหน้าเนี่ย เจออะไรมาบ้างสำหรับชีวิตของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ก่อนสิได้มายืนเป็นซุปตาร์ ณ ปัจจุบันเนี่ย ชีวิตน้องอ่ะก่อนหน้าเนี้ยเจออะไรมาบ้าง อันนี้สิเป็นเรื่องราวถ่ายทอดอ่าให้ เอฟ ซี คือหนังเรื่องนี้สร้างสำหรับ เอฟ ซี ของอุ๋งอิ๋งแบบโดยตรงเลยก็ว่าได้ เพราะมันเป็นหนังแบบ จะได้รู้เลยว่าแบบ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งน่ะ เป็นจั่งใดแบบว่าคอยติดตามอีหล่ามาเนี่ยหนังเรื่องนี้คือจัดให้สำหรับแบบ เอฟ ซี แบบโดยตรงเลย จะได้รู้ว่าอีหล่าเป็นไปมาจั่งใดสมัยตั้งแต่น้อยๆหรือว่าเป็นเอาซ้ำเป็นชีวิตประวัติของอุ๋งอิ๋งเลยแล้วเอามาทำเป็นหนังมาให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งอ่าก่อนจะมาเป็นซุปตาร์เป็นแบบใดเดี๋ยวเราก็จะมารอดูกันเรื่อยๆแล้วก็รอเบิ่งว่าอ่าจะออกมาแบบใดแต่ถึงจะฉายเสร็จหรือบ่เสร็จหรือเสร็จจั่งใดก็แล้วแต่ถ้าบ่ซื้อกลุ่มปิดก็บ่มีสิทธิ์ได้เบิ่งเพราะโจบอกแล้วว่าจะฉายในกลุ่มปิดอย่างเดียวแล้วก็จะลบทิ้งเลยเพราะฉะนั้น เอฟ ซี ก็รอวันที่ว่าทำเสร็จตัดต่อเสร็จหรืออะไรเพิ่นจะฉายยังไงยังไงเราลองต้องรอแล้วก็ถ้ามีอะไรใหม่ๆเราจะมาอัปเดตให้ฟังอีกครั้งหนึ่งเนาะสำหรับวันนี้ใครไม่ติดตามฝากกดติดตามกันนำเด้อค่ะมีอะไรอัปเดตที่เกี่ยวกับหรือบรรยากาศช่วงถ่ายละครถ้าเกิดเฮาเห็นเฮาเจอเดี๋ยวเฮาจะมาอัปเดตให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งเป็นระยะๆสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ